เทศกาลงานกฐินประจำปีนี้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ วัดแรกที่เรามาทำบุญ นั่นก็คือวัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะ วันนี้อาริยาได้มีโอกาสมาร่วมบุญกับพี่น้องประชาชนชาวแก่งคอยนะคะ วันนี้ที่วัดแก่งคอยนะคะ พี่น้องชาวแก่งคอยเยอะมากเลยค่ะ ภายในงานนะคะ ก็ยังมีการร่วมออกโรงทานต่างๆ แล้วก็ยังมีพี่น้องจากทั่วทุกสารทิศนะคะ มาร่วมงานบุญในครั้งนี้อย่างคึกคักเลยค่ะ
ใครมีผ้ากฐินยกผ้ากฐินไปเลยจ้ะ เชิญเลยครับ ครับเชิญเลยครับ ใครอยากอุ้ม ว่าโยมจองกฐินละ 3,000 โยมบอกปัจจัยฉันมีน้อยอยากอุ้ม ผ้ากฐินมาโยม ในช่วงชีวิตของ ฝากผ้ากฐิน นะ ถ้าจะอุ้มผ้ากฐินส่วนตัว ไตโยมนะ อย่า 1,000 บาท ผ้าไตร ไปเอาผ้าอุ้มไป
ด้วยให้ตอน
เป็นแค่ผ้า กฐินตอนนี้ยังทันนะโยมนะ เพราะ
มันทำไม่เสร็จ
กฐินผ้าไตร
จ้า
3 7 5 6นี่หลายรอบแล้วเนาะ
ไปอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
ครับ เพราะว่าถ้าไม่บอกเข้าเลยก็จะได้จอดข้างสองที่เลย ครับ เพราะว่า3 7 5 6นี่ผมมาจาก
ภายในวัดแก่งคอยยังมีพระมหาเจดีย์ศรีป่าสักและพระพุทธไสยญาตินิมิตมงคลมุนีศรีแก่งคอย เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้สักการะแล้วก็ชมความงดงาม และขอพรให้สมดังปรารถนา พื้นที่แห่งนี้ได้มีการปรับปรุงและก่อสร้างใหม่ ให้เป็นถ้ำขนาดใหญ่ ภายในมีความงดงามมาก เป็นธรรมชาติ แล้วก็ยังมีความเย็นอีกด้วยนะคะ
และแผ่นทอง ขึ้นไปไหว้องค์พระธาตุดอกไม้หยิบได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ถ้ำนาคาของทางวัดแก่งคอยนะคะ เข้าไปกราบไหว้ปู่ศรีป่าสักอยู่ที่ถ้ำนาคาได้เลยค่ะ หรือว่าท่านจะขึ้นไปกราบนมัสการองค์พระธาตุอินประธานก็จะมีธูป3 ดอกและแผ่นทองนะคะ ขึ้นไปติดองค์พระธาตุธูป5 ดอกนั้นให้ท่านขอพรปู่ภุชงค์ หรือว่าท่านจะถวายสมบัติไว้ในถ้ำชุดหนึ่งก็59 บาท
ในวัดแก่งคอยนะคะ ยังมีพื้นที่อีกมากมายหลายแห่งที่น่าสนใจ และที่นี่นั่นก็คือวังพญานาคราชนะคะ ซึ่งอาริยาจะพาไปชมความงดงามด้านในค่ะ ภายในตกแต่งเป็นถ้ำแก้วสารพัดนึกนะคะ มีพื้นที่มากมายให้กราบสักการะบูชา ที่นี่เป็นวังพญานาคราช ซึ่งมีแต่ทรัพย์สมบัติ ให้ทุกท่านทุกคนได้กราบไหว้ แล้วก็ยังมีพ่อปู่ศรีป่าสักนะคะ ให้เราได้กราบไหว้นมัสการเพื่อขอพรค่ะ วัดแก่งคอยแห่งนี้ติดกับแม่น้ำป่าสักที่ไหลไปรวมกันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วัดแก่งคอยแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่สวยงาม ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดสระบุรี ก็ขอเรียนเชิญมาเที่ยวที่วัดแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ